สอง สาม สี่บารมีบอนสวัสดีจ้าจะส่งด่วนจีไปรษณีย์จ้านะพี่หนึ่งต้นสองต้นห้าสิบสามต้นส่งฟรีมีปลายทางนะครับผมสนใจโทร add ไลน์ไปโทรด้านล่างนี้เด้อศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดโทรหรือทักไลน์หาน้องก้อยได้เลยนะครับผมบกระถาง ห้าจุดห้า หน้าสวยๆครับผมมา เออเริ่มที่ต้นนี้พี่ณเมืองนนท์ณเมืองนนท์อันนี้หน้าแผงนะพี่หน้าแผงหน้าแผงหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยครับพี่หน้าแผงอันนี้หน้าเดิม หนึ่งร้อยใช่ไหมครับพี่ณเมืองนนท์หน้าดั้งเดิม original ครับพี่หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยแล้วก็ลูกไม้ อันนี้เป็นลูกไม้ใบกลมครับพี่นี่เลยด่างปลาคาร์ฟสวยสวยครับพี่สองร้อยลูกไม้ ใบกลมด่างปลาคาร์ฟสองร้อยสองร้อยต้นนี้สายใหญ่ ทับทิมนครครับพี่สายใหญ่แม่พันธุ์นี่เลยหน้าแดงสวยฉ่ำทับทิมนครใบใหม่ล่าสุดใบนี้ใบนี้ครับพี่สองร้อยห้าสิบ สายใหญ่ต้นโตนี่เลยเบอร์เริ่มเบอร์เริ่มเลยพี่ทับทิมนครสายใหญ่ต้นโตสวยๆครับพี่สองร้อยห้าสิบต้นนี้ต้นนี้ซับประสาน นี่ต้นนี้เป็นไม้อีกหนึ่งต้นที่ไม่ได้ขึ้นขายนานมากนะพี่หลอดใหม่มาแล้วซับประสานนะพี่สวยๆอ่าสองร้อยขอต้นสองร้อยครับพี่ต้นนี้สองร้อยซับประสานนะพี่เนาะต้นนี้ด่างเหลืองทองสวยเลยสวยเลยด้านนี้ หลวงตาเมืองหลวงตาเมืองครับพี่นี่เลยหน้าแดงสวยฉ่ำเลยหนึ่งร้อยหลวงตาเมืองจ้าร้อยเดียวร้อยเดียวแล้วก็อ่า ซับลุงโลดต้นนี้ครับพี่ ผมเดี๋ยวไปล่างก่อนเดี๋ยวจะให้เห็นมีมีหน่อด้วยมีหน่อด้วยอ่ะซับลุงโลดนะพี่ต้นนี้เนาะนี่เลยจ้ะอ่านี่นอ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 ต้นนี้ครับพี่มีหน่อมาแล้วเรียบร้อยซับลุงโลดหนึ่งร้อยครับพี่พร้อมหน่อพร้อมหน่อร้อยเดียวซับรุ่งโลดทองสยามครับพี่หน้าแดงตัดเหลืองสวยๆหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยทองสยามจ้ะร้อยเดียวร้อยเดียว อุทยานอุทยานหลวงราชพฤกษ์นะพี่หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยเช่นเดียวกับเทพพสุธาต้นนี้ครับพี่เทพพสุธาด่างเหลืองฮาร์ปครึ่งเลยหนึ่งร้อยจ้ะเทพพสุธาส่วนต้นนี้ฟอร์มกอครับพี่นพเก้ามีสองต้นในกระถางนะพี่หน้าขาวชมพูนะด่างขาวชมพูนะพี่นพเก้าสองต้นคู่ในกระถางหนึ่งร้อยครับพี่มีสองต้นมีสองต้นร้อยเดียวส่วนต้นนี้เมืองเกาะเกร็ดแผงแดงครับพี่นี่เลยหน้าแดงฉ่ำใบใหม่ล่าสุดครับพี่ หนึ่งร้อยห้าสิบเมืองเกาะเกร็ดแผงแดงแผงแดงจ้าร้อยห้าสิบต้นนี้แดงสวยฉ่ำเลยเนาะอ่ะมาด้านด้านนี้โวเคโนต้นใหญ่สวยๆครับพี่โวเคโนหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยโวเคโนร้อยเดียวต้นนี้ครับพี่นี่เลยสวยแดงเลยแล้วก็มี เอ่อต้นนี้ครับพี่นาคาจักรพรรดิเดี๋ยวผม ผมถอนใบร่างก่อนนะพี่เนาะนี่ นาคาจักรพรรดิครับพี่ด่างสวยโบ๊ะบ้าเลยสองร้อยครับพี่นาคาจักรพรรดิต้นนี้ต้นนี้แล้วก็ลูกไม้อ่าเป็นลูกไม้ใบกลมนะพี่ลูกไม้ใบกลมต้นนี้จ้ะต้นนี้นี่เลยใบกลมบล็อกห้าร้อยห้าสิบครับพี่นี่เลยใบสวย แข็งใบแข็งก้านแข็งครับพี่ไม้สวยเลี้ยงนอกตู้ก็ได้ในตู้ก็ดีห้าร้อยห้าสิบลูกไม้กลม นี่ด่างขาวตัดเขียวเดี๋ยวเขาจะมีเปิดหน้าเม็ดชมพูมาในตอนโตนะพี่สวยมากตอนนี้ห้าร้อยห้าสิบจ้ะลูกไม้ใบกลมห้าห้าศูนย์ดารา ดาราโนพลัตครับพี่หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยดาราโนนพลัตครับพี่ร้อยเดียวแล้วก็มีลูกไม้ใบกลมนี่ใบกลมบล็อกเลยครับพี่อันนี้ลูกไม้ใบกลมหนักปลาคาร์นะพี่สองร้อยต้นที่สองเนาะขึ้นไปแล้วต้นหนึ่งอ่ะต้นนี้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 ต้นที่สองนะพี่ลูกไม้ใบกลมด่างปลาคาร์ฟครับพี่ใบกลมบล็อกใบกลมบล็อกสองร้อยต้นที่สองส่วนด้าน ต้นนี้ครับพี่รัตนรุ่งเรืองใบใหม่สวยเลยนี่ใบใหม่ล่าสุดใบที่ด่างๆใบนี้นะพี่รัตนรุ่งเรืองหนึ่งร้อยครับพี่สายใหญ่ต้นโตใบใหม่เปิดหน้าด่างสวยด่างสวยครับพี่รุ่งเรืองร้อยเดียวร้อยเดียวจ้าด้านในดาราลายไฟครับพี่หนึ่งร้อยนี่เลยต้นนี้เลยครับพี่สวยๆดาราลายไฟร้อยเดียวร้อยเดียวครับพี่ต้นนี้สวยๆจ้าหนึ่งร้อยแล้วก็มี ราศีนี่บอลกับด่างครับพี่ตับราศีต้นนี้ราศีกรกฎนะพี่ราศีกรกฎนี่เลยจ้ะสวยๆหนึ่งร้อยห้าสิบครับผมราศี กรกฎครับพี่บอลบอลกับด่างเนาะตับราศีราศีกรกฎอีกหนึ่งต้นลูกไม้ครับพี่เป็นใบกลมด่างปลาคาร์ฟครับผมสองร้อยต้นที่สามนะพี่เนาะต้นนี้ก็ด่างปลาคาร์ฟสวยๆนี่เลยจ้ะนี่อันนี้ใบใหม่ล่าสุดครับพี่กลางแล้วยังพุ่งขึ้นมาไม่สุดนี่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 ใบใหม่ล่าสุดสองร้อยต้นที่สามครับพี่ลูกไม้ใบกลมด่างปลาคาร์ฟครับพี่ด่างปลาคาร์ฟทองสยามเจอหน้าแดงแจ่มๆอีกหนึ่งต้นครับพี่หนึ่งร้อยต้นที่สองเนาะทองสยามทองสยามครับพี่หน้าแดงแจ่มมากต้นนี้ร้อยเดียวต้นที่สองด้านใน เกสรครับพี่เกสร ภูมิรินเกสรภูมิรินนี่เลยหน้าแดงสวยหนึ่งร้อยห้าสิบจ้ะสะดือกระดูกแดงแป๊ดเลยหนึ่งร้อยห้าสิบเกสรภูมิรินเศรษฐีเงินล้านครับพี่หน้าแดงๆเนาะหนึ่ง ร้อยหนึ่งร้อยเศรษฐีเงินล้านครับพี่เศรษฐีเงินล้านร้อยเดียวและย้อนกลับมาท่านนี้ครับพี่นี่เลยเทพชุมนุมเทพชุมนุมครับพี่หนึ่งร้อยห้าสิบหมายด่างป้ายครับพี่ป้ายเขียวด่างขาวร้อยห้าสิบ เทพชุมนุมแล้วก็ต้นนี้ครับพี่มหาราณีต้นใหญ่ต้นใหญ่นี่ไม้ด่างเหลืองครับพี่เดี๋ยวเขาจะกัดเม็ดเอ่อออกเม็ดเม็ดแดงนะพี่นะกระจายแบบว่าตอนโตครับพี่นะอันนี้คือเม็ดสีไม่มาแต่ขอให้ด่างก่อนนี่ขอให้ด่างเหลืองด่างเหลืองแบบนี้ก่อนนะพี่มหา ราณีต้นนี้ขอสองร้อยครับพี่สวยๆตัวนี้สองร้อยมหา ราณีจ้า อุทยานหลวงครับพี่อุทยานหลวงราชพฤกษ์ต้นนี้แผงนะพี่แผงอุทยานหลวงแผงสามร้อยครับพี่เขาจะมีแดงอ่าแดงอมส้มตัดมาในความด่างเหลืองเลยนะต้นนี้อุทยานแผงสามร้อยครับพี่สามร้อยหน้าสวยๆแล้วก็แม่ฟ้าหลวงหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยครับพี่แม่ฟ้าหลวงร้อยเดียวอ่าเทพสุธาขึ้นไปแล้วต้นหนึ่งอันนี้เป็นต้นที่ต้นที่สองแล้วกันครับพี่หนึ่งร้อยต้นที่สองเทพพระสุธาครับพี่เทพพระสุธาหนึ่งร้อยต้นที่สองเนาะอันนี้มงคล จักรวาลครับพี่มงคลจักรวาลนี่เลยด่างสวยสวยครับพี่สองร้อยสองร้อยมงคล จักรวาลครับพี่นี่เลยด่างดีๆสวยๆฮาร์ฟเครื่องฮาร์ฟเครื่องสองร้อยมงคล จักรวาลครับผมแล้วก็อาร์เทมิสไม้เหลืองอ่ะหนึ่งร้อยครับพี่นี่เลยอันนี้เป็นไม้ฟอร์มเตี้ยนะพี่เนาะไม่ได้สูงโยนนะพี่สำหรับใครชอบไม้ทรงใบฟอร์มพุ่มนะพี่ตัวนี้อาร์เทมิสหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยแล้วก็แม่ฟ้าหลวงชำๆอีกหนึ่งต้นครับพี่หนึ่งร้อยต้นที่สองแม่ฟ้าหลวงแม่ฟ้าหลวงครับพี่ร้อยเดียวต้นที่สองเมืองลิกอเมืองลิกอครับพี่นี่เลย หนึ่งร้อยเช่นกันเมืองลิกอเมืองลิกอด้านในครับพี่ ด้านในด้านในต้นนี้ต้นนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเดี๋ยวผมหมุนก่อนผมหมุนก่อนอ่ะ อ่าต้องมนตาต้องมนตาครับพี่หนึ่งร้อยห้าสิบหนึ่งร้อยห้าสิบต้องมนตาด่างแดงสวยสวยเลยต้นนี้ต้นนี้ครับพี่ หนึ่งร้อยห้าสิบต้องมนตาครับพี่แล้วเดินมาทางด้านนี้ท้องรอท้องรอครับพี่นี่เลยหน้าสีสวยตัดตัดเลยสวยตัดกันเลยเนาะพี่เนาะสีความด่างเนาะหนึ่งร้อยห้าสิบทองรอทองรอครับพี่นี่เลยรอจัดต้นนี้รอจัดต้นนี้อ่า มณีล้อมเพชรหน้าแผงเด้อหน้าแผงเด้อต้นนี้ครับพี่หนึ่งร้อยมณีล้อมเพชรด่างครับฮาร์ปเลยครับพี่หน้า แผงหน้าแผงหนึ่งร้อยครับผมต้นนี้มณีล้อมเพชรหน้าแผงครับผมและมาทางด้านนี้ปื๊ดยกขึ้นมาครับพี่ ชายชน ได้ไหมล้อใหญ่กันไหมพี่อ่ะหนึ่งร้อยแล้วกันครับพี่เผื่อใครไปเลี้ยงต่อชายชนเนาะแดงๆหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยครับพี่ชายชนชายชนครับพี่นี่เลยแรสวยอมตะหนึ่งร้อยปราสาทเพชร ปราสาทเพชรครับพี่หนึ่งร้อยเช่นกันต้นนี้ ห้าจุดห้า นิ้วล้นล้นครับพี่นี่เลยหน้าป้ายแดงมาแล้วสวยปราสาทเพชรหนึ่งร้อยบับเบิ้ลบีเหลืองสวยสว่างเลยต้นนี้ครับพี่หนึ่งร้อยบับเบิ้ลบีบับเบิ้ลบีครับพี่เม็ดขาวกระจายสวยมาแล้วส่วนต้นนี้เท้าทองอิน เท้าทองอินครับพี่ หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยเท้าทองอินครับพี่เท้าทองอินร้อยเดียวเช่นกันจ้ะและมาทางด้านนี้ราศีมีนครับพี่นี่เลยหน้าดั้งเดิมด่างสวยใบใหม่ล่าสุดครับพี่ราศี มีนหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยครับพี่สวยสวยจ้ะร้อยเดียวต้นนี้จ้ะแล้วก็ อันนี้ วังพิกุลครับพี่ด่างสวยด่างดีต้นนี้วังพิกุลสวยสวยครับพี่สองร้อยห้าสิบสวยฉ่ำมากพี่ดูนี่เลยทรงใบออกลูกตาเลยนะพี่นะต้นนี้เนาะเออผมนึกว่าปีศาจแผงที่แรกผมนึกว่าปีศาจแดงแผง <laughs> วังพิกุลครับพี่สองร้อยห้าสิบต้นนี้สวยจริงๆนะเฮ้ใบล่าสุดโฟกัสให้ดูแบบใกล้ๆใกล้ๆครับพี่โอ้ยแดดมาแดดมามา คุณ พระครับพี่คุณพระโอ้โหหน้าส้ม หน้า ส้มเหลืองสวยเลยคุณพระคุณพระนี่ใบใหม่ล่าสุดครับพี่ยกออกแดดดีกว่าผมยกออกแดดออกแดดออกแดดแดดนี่คุณพระครับพี่สวยขึ้นกล้องมากห้าร้อยห้าสิบไซส์ใหญ่ครับพี่ฟอร์มนี้ยกลงกระถางสิบได้แล้วคุณพระคุณพระใบใหม่ล่าสุดนี่โฟกัสใกล้ๆทีครับพี่ หน้าส้มเหลืองเหลืองตัดส้มครับพี่คุณพระห้าร้อยห้าสิบไซส์โตยกลงกระถางสิบได้แล้วครับพี่ห้าห้าศูนย์สวยๆเลยจ้ะต้นไหนต้นนี้เอาวางก่อน มหาราชมหาราชครับพี่เป็นญาติกับมหาชัยฮันแนวหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยครับพี่มหาราชต้นนี้ร้อยเดียวร้อยเดียวแล้วก็ อ่า ตัวนี้ต้นนี้ต้นนี้ครับพี่ต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้เลยต้นนี้ นี่ สวยๆต้นนี้ครับพี่สวยไหมสวยไหมเพชรสมเด็จครับพี่เพชรสมเด็จนี่ด่างฮาร์ปครึ่งครับพี่หนึ่งร้อยห้าสิบนี่เลย ไม้ที่นานๆจะมีด่างตัดมาให้แบบชมสวยๆแบบนี้ครับพี่เพชรสมเด็จเนาะทำยากเหมือนกันหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วกันต้นนี้ครับพี่เนาะมีเม็ดแดงตัดกระจายมาด้วยเพชรสมเด็จร้อยห้าสิบจ้าร้อยห้าสิบแล้วก็ด้านในศิลาแผงสวยจังเลยอันนั้นเถอะนะป้ายแดงตัดมาด้วยครับพี่ศิลาหุ้มทองแผงต้นนี้ครับพี่นี่เลยจ้ะมีความแดงตัดผมยกออกมานี่นี่เลยศิลาแผงด้านข้างครับพี่สองร้อยหน้าสวยจัดประหลัดบอกต้นนี้ครับพี่มีความแดงป้ายตัดมาด้วยเหลืองแดงเขียวนะพี่เนาะส่วนนี้สวยเลยมีเม็ดขาวด้วยสองร้อยศิลาแผงอ่าสนใจต้นไหนครับพี่คลิปนี้ประมาณนี้กิ้งกลางและกากิ้งทักหาน้องก้อยได้เลยเด้อสำหรับวันนี้ขอบคุณและ สวัสดีจ้า